ครับ อันนี้ผักคอสเหลือ มีผักคอสเหลือนะครับในตู้เย็นมี อันนี้ไม่ใช่เหลือต้องมีประจำคือมะเขือเทศ ผมโชคดีนะแม่มาได้แม่บ้านที่เขาทำส้มตำเก่งมากๆเพราะฉะนั้นมะเขือเทศแบบนี้ต้องมี แล้วก็ มะเขือเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ คุณผู้ชายควรจะต้อง ทานอย่างน้อย วันละ 4-5 ผลนะครับและของโปรดที่ เพื่อนๆผมไม่แนะนำให้ทานเลยก็คือไส้กรอกนะครับขวัญจิต ดังมากๆตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนี่ครับ อันนี้มาไกลฝีมือคนไทยนะครับ ก็ เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะครับจากหัวหินเจ้านี้อร่อยมากๆระดับเชฟหนึ่ง นะเซียนทางอาหารนี่ แนะนำกันเลยนะครับ แล้วก็ ไข่ดาวครับ ซันนี่ไซด์อัพ แล้วก็ขาดไม่ได้นี่นะครับใส่ขวดโหลเรียบร้อย ทุกท่านทราบแล้วคืออะไร ถูกต้องครับ นี่คือน้ำลูกเดือยครับ ที่ ทิ้งไว้ระดับ อุ่นพร้อมดื่มนะครับ คำว่าอุ่นพร้อมดื่มนี่มาตรฐาน ญี่ปุ่นก็บอกว่าให้ลอง แตะ ที่หลังมือนะครับ ถ้ารู้สึกไม่ร้อนแต่รู้สึกว่า อุ่นๆ ก็ถือว่าลำคอท่านรับได้ ดื่มระดับนี้นี่คือมาตรฐานความร้อน ระดับ ญี่ปุ่นเขานะครับ เพราะนั้นผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วย น้ำลูกเดือยครับ ชื่นใจครับ แล้วก็ขอแนะนำ อีกหนึ่งจานเด็ดนะครับที่ เป็นการพัฒนาฝีมือของเกษตรกรไทยนะครับ ทุกวันพุธนะครับแวะไปที่ ร้านโครงการหลวงนะครับ จะมีฟักทองแบบนี้ นะครับเรียกฟักทองญี่ปุ่น นะครับ ซึ่งเอามานึ่งเนี่ยนะครับน่ารับทาน นะฮะพร้อมเปลือกเลยนะฮะ นี่สุดยอดนี่นะครับ เป็นอะไรที่ อร่อยมากๆอุ้ยร้อน <laughs> ร้อน ร้อนอยู่ครับร้อนอยู่ นะครับชิมครับชิม นะฮะ ต้องระวังนิดนะครับเพราะว่า ผลไม้พวกนี้เนี่ย เวลาร้อนนี่จะร้อนระอุนะฮะ ร้อน ร้อนมากนะฮะ ชิมครับนี่ครับ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยครับ อร่อย นะครับ ส่วนหอมใหญ่กับมะเขือเทศเนี่ยโรยด้วยเกลือ นิดหน่อยรับทานได้นะครับนี่ครับผมโรยไปละ นะครับ กรอบ กำลังดีแล้ว อร่อยครับอร่อย เนี่ยนะครับ นี่คือความเป็นเลิศนะครับในการทำขนมปังฝรั่งเศสของเจ้านี้ นี่ทิ้งไว้เย็นแล้วนะครับ ฟังนะครับว่าความกรอบของเขาระดับไหน นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับนี่คือเสียงของความกรอบ ที่ หาที่ไหนไม่ได้อร่อยมากๆนะฮะ และขนมปังฝรั่งเศสแบบเนี้ยโอ้โหคุณเอาไปทำขนมปังหน้าหมูนะ อร่อยมากๆนะฮะ สุดยอดนะฮะ แล้วมา นี่ครับ ต่อไป นะครับ เวลาผมไปออกรอบเนี่ย นะฮะผบ.สูงสุดของผมเนี่ยจะจัดฮอทดอกไปให้ไปรับทาน แล้วเพื่อนในก๊วนโดยเฉพาะเชฟหนึ่งเนี่ยก็จะเตือนว่า Kunakorn เอ้ยอิตาสุกอย่าทานนี่บ่อย ไม่ค่อยดี แต่ของเขาอร่อยจริงๆครับ ตำรับดั้งเดิมของเขาเนี่ยกรอบและรสชาติกำลังดีรับทานเปล่าๆก็ได้ ชิมครับ อร่อยมากๆนะฮะจะเคียงกับผัก หรือจะเคียงกับหอมใหญ่หรือมะเขือเทศ เข้ากันฮะอร่อยมากๆขออนุญาตไป enjoy อาหารเช้าต่อนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ศุกร์ชวนกินนี่ก็ไม่ใช่รู้ไปซะทุกเรื่องนะครับ อย่างวันนี้ต้องมาขอความช่วยเหลือแล้วครับ คือเรื่องของเรื่องนี้มีคนเขาให้ องุ่นมา แล้วเราไม่ทราบว่ามาจากไหน ที่จะต้องเรียนรบกวนก็เพราะว่า อร่อยมากครับ ไม่เคยรับทาน องุ่น ที่อร่อยอย่างนี้มาก่อน ชิมครับ งับแรกเนี่ย กรอบกรุบกรับเลยนะฮะ เสร็จแล้ว น้ำที่อยู่ในองุ่นออกมาเนี่ย หวาน หวานแบบโอ้โห ก็มีเปรี้ยวบางๆออกมานิดหน่อย อร่อยมาก ก็เลย อยากจะทราบว่าเอ๊ะเข้ามาจากไหน อร่อยมาก กรอบอย่างใส่น้ำประสานทองฮะ กรอบอย่างนั้นจริงๆฮะ อร่อยมาก ท่านไหนทราบช่วยบอกหน่อยเถอะครับ อร่อยมากๆ ขอตัวไปรับทานต่อครับ